สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับน้องพิมพ์ยุวบรรณารักษ์ของห้องสมุด โรงเรียนวัดกิ่งแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ ในรายการกิจกรรมห้องสมุดธรรมะคำวัดวรคำวันนี้น้องพิมพ์จะขอนำเสนอคำว่า เข้าสมาธิ เข้าสมาธิใช้ในความหมายว่าการทำจิตใจให้นิ่งแน่วแน่ เหมือนเข้าฌานเป็นกิริยาของการกระทำกรรมฐาน เพื่อให้จิตใจสงบนิ่ง บางแห่งจึงเรียกว่า นิ่งเข้าที่ แล้วพบกันในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย